สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กัน แบบนี้กูไม่เล่นหรอกนะ เพราะมันค้าง กูก็ไม่เล่นด้วย เพราะมันไม่ได้ผลสองแมปนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ที่เล่นไม่ได้ เดี๋ยว หรือว่าเล่นได้วะ ไม่รู้อะ ลองดูก่อน ใช่เล่นไม่ได้จริงด้วย มันจะขึ้นหน้าจอฟ้าแบบนี้ มันเราก็ตั้งตกลงหรือไม่ก็เขายังสร้างไม่เสร็จ <laughs> ยังสร้างไม่เสร็จเหรอ <laughs> นี่แหละคือสาเหตุที่ผมมาเล่น เอ้าเฮ้ย กดไม่ได้ อีเวนค้าง <laughs> ทุกคนไม่เห็นแล้วว่าค้าง แต่ไม่ค้างจริง <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มันเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ยังก็เล่นไม่ได้ กูกำลังชมมึงเลยเว้ยมึงจะเรื่องทำอะไรวะ ก็นั่นแหละยังไปเล่นในมือถือแล้วกัน ไม่โคตรโมโหเลย จริงๆแล้วโคตรโมโหเลยแบบนี้กูไม่ได้จะมาเล่นนะกูจะมาเล่นของแท้โอ้เมย์เขาสร้างไปเยอะจังเลย <laughs> อ้าวเฮ้ยหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวอันไหนวะเนี่ย นี่แล้วเปล่าไอแมปที่มีรถเนี่ย รถเทสลาเนี่ย ไม่ใช่เทสลาเซเบอร์ทังนะ เทสลาธรรมดาเนี่ยแหละ โอ้ไม่น่าใช่ จากควิดเกม ตาปีเปม ชาปีเปม ชาปีเปมเปมปิ้ง ตึ๊ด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  ว้ามีรถไฟโทมัสด้วย รถไฟขี้แตก รถไฟการ์ตูนกระจอกกระจอกแต่ที่จริงแล้วมันไม่กระจอกเลยสักนิดเดียว <laughs> แม่ นึกว่าเอาไว้ให้เด็กดูแล้วเด็กแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> โครงกระดูกเพียบเลย <laughs> การ์ตูนเด็กก็น่าจะมีการ์ตูนผู้ใหญ่ก็มี <laughs> พอมารวมกันนี่โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้มาแล้วมาแล้วรถเทสลา ไหนวะรถเทสลาไม่เห็นสักคันเลย <laughs> มันต้องเสกมาครับผม โอ้ นี่มันรถอะไรวะเนี่ย เทสลาเหรอ ไม่รู้รถอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้รถอะไรแต่มันค้างไม่ได้เรียบร้อย มันไม่ขยับแล้ว ดูดิดู ไม่ใช่ดูตรงนี้ ค้างไปที่เรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยว มันกินนี่เยอะเลยเหรอโอ้ my god มันกินสเปคเยอะมากเลย เน็ตเริ่มจะหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ะจริงๆเน็ตน่าจะเริ่มหมดแล้วแหละ <laughs> มันไม่น่าเกี่ยวกับแมปหรอกเน็ตมันน่าจะใกล้หมดแหละ <laughs> เออ คือแบบ บางทีก็เน็ตหลุดบ้าง บางทีก็เน็ตช้าบ้าง บางทีก็สะดุดมาก โอ้ย น่าปวดหัว เออ <laughs> จะไม่น่าปวดหัวได้ไงล่ะ โอ้โห my god Tesla Sebedang เอาไอ้เสื้อมึงหายไปไหน <sighs> นอนดีกว่าวะไอ้เหี้ยแม่งรถหนักชิบหายเลย ยังรถไป แอดเฟนมัน ปีปี ปีดีดีดี ปีดีดี ดีดี ดีดีดี ดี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  ดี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  ดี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  เรียบร้อยฮะค้างอีกแล้ว <laughs> แบบนี้ไม่ควรเล่นจ้า แบบนี้ไม่ควรเล่นเด็ดขาด แล้วเพื่อนมึงเล่นได้ไงวะ มึงเล่นในคอมกันใช่ไหมเนี่ย โอ้โธ่เอ้ยกูเล่นไม่ได้เลยเนี่ย ไอ้เวน กูจะด่า Roblox กูจะส่ง Roblox ไม่ให้เปิดแมปนี้เด็ดขาด แม่งเอ้ย ในมือถือก็เล่นไม่ได้ ในคอมไม่รู้เล่นได้หรือเปล่า แม่งโคตรโมโหเลย วันนี้ก็โมโหทั้งวันอะ โมโหไอ้แมมรถเทสลาเนี่ยแหละแม่งเอ้ยแม่งเล่นไม่ได้ หลอกลวงประชาชน มันหลอกลวงประชาชนให้มาเล่นแล้วมันก็ค้างเลยโอ้ย แทนที่คนจะได้เล่นแต่ไม่ได้เล่นโอ้ เชื่อสับ กี้ขอเวลาพีปั๊บดู <laughs> มูนไร มีด้วยเหรอวะ มูนไร ไอ้พลอตอันนั้นน่ะไอ้เครื่องบินก็เรียกว่าอะไร เครื่องบินอะไรวะ เครื่องบินใหญ่ๆอันนั้นนะเครื่องบินแอร์300ที่300L อ่ะ อย่าไปเล่นนะเพราะว่ามันเล่นไม่ได้ อันหน้าจอสีดำๆอ่ะมันเล่นไม่ได้ โอ้โหบ่อยก้อนรถชนกันหรือเปล่าวะ <laughs> ใครมันเสกเยอะขนาดนี้เนี่ยกระตุกเว้ย ใครมันเสกวะเนี่ยแม่งเอ้ย เครื่องกูกระตุกแล้วเนี่ย มึงท้าทายคอมตัวเองเหรอวะ แม่ง เสกรถเยอะชิบหาย เอาเครื่องกูกระตุกเลย แล้วกูไม่รู้วิธีการเล่นแบบคนเดียวอ่ะ โอ้ยกระตุกโว้ย ตกโว้ยกระตุกโว้ย โอ้ยเพื่อนแม่งยังกระตุกเลย โอ้ยโอ้ย ฆ่ากูเถอะ มือถือบอกว่ามึงฆ่ากูเถอะไอ้สัส ไม่กระตุกชิบหายเนี่ย เนี่ยค้างแล้วเนี่ยโอ้ยใครสั่งสอนให้มึงเสกเยอะขนาดนี้ ฮะ ใครสั่งสอนให้มึงเสกเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ใครสั่งสอนมึงอ่ะ ให้คนเดียวก็ได้มั้ง แม่งเอ้ย เอาเครื่องกูค้างเลยเนี่ยโอ้ เครื่องกูไม่ใช่ iPhone 13 นะเฮ้ย ที่มันจะมาเล่นรถอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย มีแต่แต่เครื่องตัวเองชัดๆเลยแล้วมันก็ค้างมาที่เรียบร้อย <laughs> มันน่าจะค้างแหละ เพราะมันไม่ขยับไปไหนเลย แต่มันขยับนี่หว่า มันขยับแต่กูไม่ขยับนี่แหละโอ้โห ไม่เห็น แมปก็กระตกเลย นิสัยไม่ดีแม่งเอ้ยเสียเกียร์ชิบหาย อยู่บ้านเฟรี้ยวไอ้สัส เสียเกียร์ชิบหายเลย บ้านมึงรวยบ้างใช่ไหมเนี่ย ถึงได้เสียเกียร์ขนาดนี้ ว้าว มีรุ่นลอยได้ด้วย อือหือ มึงยังมีอีกโว้ย กูอยากตายเวน <laughs> โอ้โห my god my goodness oh my god ค้าง oh my god is is ค้าง is is ค้างแล้วไอ้เวนมึงจะเสกเยอะอะไรขนาดนี้ มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย กูเล่นไม่ได้เลย แมปก็เล่นไม่ได้แล้วมันเป็นจอดำไปแล้ว เนี่ยผมคนเสกแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย แม่งเสกอะไรเยอะขนาดนี้ อย่าให้เจอนะแม่ง อย่าทำลายโทรศัพท์ให้หมดเลยแม่ง โอ้ยเสกเยอะชิบหาย กูรับไม่ได้กับสิ่งนี้ แม่งเข้าใจเน็ตกูบ้าง เน็ตกูไม่ดีเนี่ยแล้วมึงจะเสกเยอะเชี่ยอะไร หรือว่าผู้สร้างวะ เออผู้สร้างแน่เลยแม่งเอ้ย กูเก็บไปเก็บ มันต้องมีใครเสกเยอะเนี่ยแหละ แล้วมันก็ออกไปเนี่ย เออ พาประชาชนก็เดือดร้อนหมดเลย ไม่ได้ไม่ถึงนายกบ้านเรานะไม่ถึง อันนี้ต่างหากล่ะเนี่ยไอ้ชื่อเนี่ย <laughs> แม่งเล่นไม่ได้ <laughs> มันเอาไว้หลอกลวงประชาชนเว้ย เออมันเอาไว้ทดลองโทรศัพท์ตัวเองเฉยๆ มันเอาไว้ทดสอบเฉยๆว่าโทรศัพท์คุณจะเล่นได้หรือเปล่า อยู่ค่อยไปหาเซิร์ฟอื่นก็ได้ไหมเออ เพราะมันโคตรไอ้นี่เลย เออใครมันสั่งสอนก็ไม่รู้เนี่ย ยิ่งเข้ามายิ่งเยอะกว่าเดิม แถมทีเด้อมันใช้คอมใช่ไหมนี่ โฮ้ย กูเล่นไม่ได้ เครื่องกูค้างไปแล้ว No ไอ้เหี้ย กูเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ดีกว่าไหมนี่ เฮ้ยแง่แง่ นี่ อยากลงเลยอ่ะ แม่ เคยมันเสกเยอะขนาดนี้วะเนี่ย กูไม่ไหวแล้ว โอ้นี่เขาปรับเปลี่ยนใหม่เหรอ กูจะบ้าตายแล้ววัน คือใครมึงเสกเยอะขนาดนั้นก็ไม่รู้แม่งเสกเยอะชิบหายเลย ไอคนเสกมันน่าจะหัวเราะกิ๊กกัก โอ้ ตัวกูก็ไม่มีอะไรมากหรอกสัส กูสร้างตอนไหนวะ กูจำได้กูยังไม่ได้สร้างเลยนะ ทุกคน เราคิดว่าเรามีปัญหาแล้ว <laughs> ดูดีมันอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรไม่รู้เต็มเลยเดี๋ยวโห ไอ้เป็นก็ว่าเดสลามันขึ้นแบบนี้ <laughs> ลองเล่นไหมลองเล่นสักหน่อยมึง เอาโลโก้สีแดงแล้วกัน กูไม่รู้ กูไม่เคยขับรถเทสลา แล้วก็กดตรงไหนวะ จอบดูซะ นี่เด้กด ไม่รู้ใช่กดตรงนั้นหรือเปล่า ไม่น่าใช่อ่ะ มันกดเชื่อตรงไหนวะนี่ ไม่อยากเล่น Roblox อีกต่อไปแล้ว แม่งเล่นยากชิบหายเลย เล่นยากคน แมปเดียว มากูเล่นไม่ได้เลย หาเครื่องกูค้างด้วยเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีคลิปลงก็นั่นแหละ เครื่องกูระเบิดไปแล้ว โอ้โห แม่ง มันเอาไว้ให้ทดสอบเครื่องกูชัดๆเลยเนี่ย เสกเยอะชิบหาย เสกกับพ่อมึงไอ้สัตว์ แม่งเสกเยอะชิบหายเลย คุณพระช่วย <laughs> เราเจอชิบหายเลยก็จะไปเล่นได้วะนะ <laughs> ใครเล่นได้วะ <laughs> แล้วก็ซื้อแบบ เซิร์ฟคนเดียวกูยังเล่นไม่เป็นเลยในมือถือเนี่ย ในคอมกูไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเนี่ย วิธีโหลดเกมกูยังไม่รู้เลยในคอม ตัว X ตัว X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  ตัว X ตัว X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  แมปนี้เคยเล่นไปยังวะ เออว่ะแมปนี้เคยเล่นไปยังวะ ไม่น่าจะเคยนะ คลิปนี้ยาวนิดนึงก็เพราะว่า ไอ้แมปเมื่อกี้แหละ <laughs> แมปมันยาวเพราะว่ามัน แมปเมื่อกี้ใช่ <laughs> เครื่องกูกระตุกขนาดนั้นใครมันจะเล่นได้วะ โธ่ ไหนมาดูเครื่องบินหน่อยสิ เอา <laughs> กูกดว่าเครื่องบินอยู่เลย <laughs> กดรูปไม่ได้วะ อีสัตว์เอ้ยเป็นสักเองว่ะ ต้องสร้างเองว่ะ อีสัตว์เอ้ยไม่อย่างงั้น ไม่ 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 ไม่นะ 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 กูต้องสร้างเครื่องบินเอง ไอเวน No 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 ไม่ ไม่นะ ไม่นะ ไม่ไม่ไม่ อันนี้ไม่ได้ช่วยเชี่ยอะไรเลย ไอ้สัสเอ้ยสัส อะไรวะนี่มันมีอะไรวะ มันมีอะไรทั้งนั้นเลย แบบนี้มันเล่นยังไงช่วยบอกกูที กูเล่นไม่เป็นแล้ว โอ้โห ไอเวนกระตุกเว้ย กระตุกยังไม่พอกูเล่นยังไม่เป็นอีกโอ้ยสัตว์ น่าเบื่อแบบนี้ว่ะ แม่งเล่นไม่ได้ไม่ควรเล่นสำหรับคนที่สร้างไม่เป็น ไม่ควรเล่น N N ฉันจะไม่ให้คนเล่นเด็ดขาด ผมเล่นไม่ได้ วิธีเล่นโซเวียตพี่กูไม่รู้ คือแบบนี้ไม่ควรเล่นเด็ดขาดนะ ไม่ควร พอเครื่องกูรับไม่ได้เลย เออ ถ้าเครื่องกูจะระเบิดแล้ว ตอนนี้ได้เสียไฟฟ้าช็อตด้วย พูดเล่นพูดเล่น ไอ้พูดเรื่องแบบเมื่อกี้ อันนี้พูดจริง แต่โทรศัพท์ที่มันได้ยินเสียงไฟช็อตไม่จริง คือเครื่องกูจะไม่ไหวอยู่แล้ว เครื่องกูจะระเบิดอยู่แล้ว ได้โปรดดูคลิปนี้ด้วย เพราะกูเล่นไม่ได้แล้ว ได้โปรดดูคลิปนี้ เพราะว่าเครื่องมันเล่นไม่ได้จริงๆนะครับ คือมัน เครื่องมันโดนแฮ็กได้ไงวะเนี่ย ดูดิ ดูดิ ขยับอะไรไม่ได้เลย เราเลื่อนขึ้นอยู่นะ ยังไม่ใช่ได้ยินนะ ได้ยินไหมล่ะ <laughs> ก็ได้ไม่ได้ ใช่ กูจะมาเตือนมึงไม่ให้เล่นแบบนี้แหละ เพราะเหตุอย่างนี้ อยากตาย ทำไมเขาสร้างแบบมันไม่แก้เลยวะ เฮ้ย ไปแล้ว